อ่านให้ฟัง by She วันนี้ได้รับบทความจากพี่สาวสุดที่รัก ส่งต่อมาจากทางไลน์ เป็นบทความโดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิทยานาควัชระ จิตแพทย์ผู้มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งในเมืองไทย ท่านกล่าวถึงชีวิตในวัยหลังเกษียณไว้ เห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้สูงวัย หรือวัยไม่สูงก็นำไปใช้ได้ ผมเพิ่งเกษียณมาได้ปีกว่า ตัดสินใจที่จะไม่ทำงานต่อ เพราะมีเงินมีทองพอใช้ไม่ขัดสนแล้ว อยากจะใช้วันเวลาเกษียณแบบอยู่กับบ้านสบายๆบ้าง แต่ว่าไม่มีคนใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าขี้เหนียวเงิน วันนี้เรามาคุยกันถึงวิธีทำให้ชีวิตเบาขึ้น โล่งขึ้น สบายขึ้นดีไหม วิธีทำให้ชีวิตโล่งและเบาขึ้น เช่น 1. เก็บของที่ไม่ใช้ เลิกใช้เอาไปบริจาคให้ผู้เดือดร้อน เช่นเสื้อผ้ารองเท้า เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ของที่ไม่ใช้แล้วอย่าไปเสียดายครับ 2. ลดงานที่เครียดๆลงบ้าง เช่นงานประชุมที่เอาจริงเอาจัง งานที่แข่งขันและหวังผลสูง ถ้าเลือกได้ลาออกจากการเป็นกรรมการอะไรต่อมิอะไรเสียบ้างก็ได้ บรรยากาศการประชุมมักจะเครียดเสมอ สารความเครียดหลั่งตลอดเวลารู้ไหม 3. เลือกไปงานที่สำคัญและควรจะไปเท่านั้น ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย 4. อ่านหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารให้น้อยลง โดยเฉพาะข่าวอาชญากรรมหรือข่าวเครียดๆที่ซ้ำกันทุกวัน 5. เลิกดูรายการทีวีที่เครียดหรือรายการข่าวหนักๆที่ซ้ำๆกันทุกวัน เช่นรายการที่มีพิธีกรมานั่งเถียงกัน พูดแข่ง พูดแซวกัน 2-3 คน ดูไปฟังไปแทนที่จะสบายใจกลับเครียดมากขึ้น น่าเบื่อด้วยซ้ำ 6. อย่ารับปากและสัญญาว่าจะทำอะไรให้ใครๆง่ายๆด้วยความเกรงใจเลย หัดปฏิเสธให้เป็น 7. อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่นๆเลย ทำได้ยากมากและทำให้เราจมปลักอยู่กับความผิดหวังในตัวคนอื่น และเกลียดชังสังคมรอบตัว พยายามรับคนอื่นและยอมรับเขาตามความเป็นจริงเถิด ถ้ารักไม่ลงก็มองข้ามเข้าไป และลดความคาดหวังในตัวเขาลงไปด้วย เมื่อเวลาผ่านไปเราหันไปมองเขาใหม่ เราจะเข้าใจยอมรับและรักเขาตามความเป็นจริงได้มากขึ้น 8. หัดไปไหนมาไหนคนเดียว เป็นเพื่อนตนเองได้ จะลดขั้นตอนและความยุ่งยากใจเวลาจะต้องทำอะไรหรือไปไหนได้มากขึ้น 9. ลดความบ้างาน บ้าเงิน บ้าอำนาจ บ้าเกียรติยศชื่อเสียงบ้าง จะทำให้ไม่เครียดกับงาน เฆี่ยนตัวเองให้ทำงานหนัก และแข่งขันกับคนรอบข้างตลอดเวลา จนลืมสร้างมิตรและไม่เคยพอใจตัวเองเลย ไม่ว่าจะได้มามากเท่าไหร่ 10. ถ้าจะรักใครสักคน อย่าหลงรักเขาทั้งหมดของชีวิต และอย่าเข้าไปก้าวก่ายชีวิตเขาด้วย จงคิดเพียงจะอยู่ข้างๆเขาก็พอแล้ว การรักแบบนี้จะทำให้รักกันได้นานๆ 11. ลองแบ่งเวลาวันละ1 ชั่วโมง ล้างจิตใต้สำนึกที่ไม่ดีออกไปให้หมด ลองทำตามที่แนะนำมานะครับ จะรู้สึกว่าชีวิตโล่งและเบามากขึ้น เหมือนใส่เสื้อผ้าหลวมๆ ไม่คับแคบหรือรัดรึงอึดอัด เวลาตัวเองเบาๆ ใจสบายๆ ความคล่องตัวจะมีมากขึ้น จนคุณแปลกใจตัวเอง โดยศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์วิทยา นาควัชระ บทความดีฟังแล้วอ่านแล้วลองนำไปปรับใช้ ให้ชีวิตเป็นอิสระจากพันธนาการต่างๆที่รัดรึงเราไว้ แรกๆอาจจะยากแต่ลองค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ก็จะพบว่าความสุข ความโล่ง โปร่ง สบายนั้น ไม่ต้องเดินทางออกไปหา แต่อยู่ที่ใจเรานี่เอง ติดตามรับฟังบทความดีๆ มีสาระข้อคิดจากอ่านให้ฟัง by She ได้อีกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ